สวัสดีค่ะวันนี้มีราคาทองมาอัปเดต วันนี้ราคาปรับขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไปฟังกันเลยว่าซื้อขายกันบาทละเท่าไหร่ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาทองปรับราคาขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับราคาเมื่อวานนี้ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสองนาที ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ทองรูปประพันธ์ รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันยี่สิบสามจุดห้าสอง ขายออกบาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ราคาทองคำโลกอยู่ที่ระดับ สองพันหกร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำ เป็นไงกันบ้างมีนักลงทุนคนไหนสนใจปล่อยออกกันไหมคะรีบไปร้านทองกันเลย ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่มาอัปเดตตลอดตลอดเลย